ไปเถอะไปไปเที่ยวกัน ไปเถอะไปไปด้วยกัน ได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจ
ถ้าคุณหลงใหลในธรรมชาติและวิถีชีวิตแบบบ้านๆ
เปลี่ยนที่นี่ซะบ้างเถอะ
ในวันนี้ดิฉันขอเชิญชวนทุกท่านมาสนุกกันแบบมีสาระ
ที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป
ที่นี่เขาพญาบังซาโฮมสเตย์ศูนย์เรียนรู้ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตก เรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อน
บนพื้นที่ตำบลควนโพธิ์อำเภอเมืองจังหวัดสตูล
ได้เวลาให้ใจพักได้เวลา
พื้นที่ที่ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา ทำสวน และเลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพเสริม โดยเฉพาะการเลี้ยงโค นายชัยยุทธไตเกียงผู้ดูแลเขาพญาบังซาโฮมสเตย์ได้แนะนำให้ดิฉันรู้เกี่ยวกับพื้นที่ที่นี่ให้มากขึ้น
นะครับแต่ละหมู่บ้านมันก็มีศูนย์เรียนรู้ต่างๆอยู่ นะครับเราจึงพยายามรวบรวมพวกกลุ่มเราเนี่ยนะครับให้มาอยู่เป็นจุดจุดเดียวกันนะครับซึ่งเป็นจุดกลางนะครับ ซึ่งเราได้ทำเป็นจุดรวมศูนย์เรียนรู้นะครับของชุมชนตำบลควนโพ นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มออมทรัพย์ นะครับไม่ว่าวิสาหกิจชุมชน นะครับไม่ว่ากลุ่มน้ำยาง นะครับ การกลุ่มตำนาอินทรีย์นะครับแล้วก็ศูนย์ข้าวชุมชน นะครับแล้วก็กลุ่มเลี้ยงปลากลุ่มเลี้ยงแพะได้ต่างๆโดยรวมไปถึงกลุ่มของธนาคารโคกระบือ นะครับซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่ง
ของเราไป
นะครับ
ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
กิจกรรมการท่องเที่ยวของที่นี่มีจุดประสงค์หลักเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลควนโพธิ์ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนชาวนาการทำปุ๋ยหมักการมีส่วนร่วมในการปลูกข้าวอินทรีย์การให้อาหารปลาและการทำแก๊สชีวภาพ พื้นที่ตำบลควนโพเป็นหนึ่งพื้นที่ที่มีโครงการบริหารการจัดการน้ำมีน้ำไว้ใช้ตลอดทั้งปีและเป็นที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดของจังหวัดสตูล ประชากรในพื้นที่จะประกอบอาชีพหลากหลายและกระจัดกระจายในตำบลควนโพ เขาพญาบังซาโฮมสเตย์จึงเป็นศูนย์กลางของชุมชน เหมือนเช่นวันนี้ดิฉันได้มีความสนใจเกี่ยวกับการใช้มูลโคมาทำแก๊สชีวภาพเพื่อลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ให้กับตนเองและชุมชนนายชัยยุทธสายเกลี้ยงจึงแนะนำให้ดิฉันได้รู้จักกับกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคตำบลควนโพ ดิฉันใช้เวลาไม่นานจึงมาถึงบ้านของนายเซนถิงปากคำหรือบังเซนประธานกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคตำบลควนโพซึ่งกลุ่มได้ถือกำเนิดขึ้นมาจากโครงการธนาคารโคและกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปัจจุบันมีสมาชิกอยู่ ยี่สิบสาม ราย มีเครือข่ายกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคอีกสี่ราย และมีสมาชิกเพิ่มเข้ามาอีก สิบห้า ราย โดยมีโคทั้งหมดจำนวน ห้าร้อย ตัว บางเส้นได้เล่าถึงความภาคภูมิใจว่ากลุ่มเคยได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริระดับเขตเก้าประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับภูมิใจ ได้รางวัล แต่ว่าแต่กลุ่ม ทำหน้าที่ ทุกคนเหมือนกันทั้งหมด ที่ว่าคือคือคนเดียวทำไม่ได้ต้องเอาหมดทั้งกลุ่ม อ่าต้องทำกันทั้งกลุ่ม ต้องช่วยช่วยกันเลย ห้องมันนี้แต่ว่าเราทำคนนึงคนได้การตกบกพร่องเราคือทำไม่ได้
กันไปจะไปไปด้วยกันได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจ
จากผลสำเร็จดังกล่าว กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคตำบลควนโพได้มีการพัฒนาต่อยอดความสำเร็จโดยกลุ่มได้มีส่วนร่วมในการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ชุมชนตำบลควนโพขึ้นบางเซนได้พาดิฉันเยี่ยมชมวิถีชีวิตของการเลี้ยงโคของบางเซนและสมาชิกของกลุ่มตลอดจนชาวบ้านในชุมชนทำให้ดิฉันรู้ว่าโคแค่เพียงหนึ่งตัวสามารถที่จะทำอะไรได้หลายอย่างอย่างเช่นการนำมูลโคมาตากแห้งทำเป็นปุ๋ยการทำแก๊สชีวภาพใช้เองในครัวเรือนตลอดจนชุมชนได้มีความสามัคคีและมีความเข้มแข็งจากการมีส่วนรวมในการบริหารโครงการดังกล่าว แม้วันนี้สมาชิกบางรายของกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคตำบลควนโพมีอันต้องสูญเสียโคที่ได้รับมาอันเนื่องจากเหตุใดก็ตามแต่การดำเนินการของกลุ่มยังคงดำเนินต่อไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการธนาคารโคและกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริที่วางไว้ และไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรดิฉันเชื่อว่าบางเซนและสมาชิกของกลุ่มพร้อมที่จะช่วยเหลือกันและกันเพื่อให้แนวคิดของในหลวงได้คงอยู่ต่อไป
หน้าที่เบื้องต้นของผมตอนนี้ก็ระหว่างสมาชิกกับ กับกลุ่มก็คือถ้าหากว่าสมาชิกมีปัญหาเร่งด่วนในเรื่องของการแต่ว่ามันมีปัญหาในเรื่องของสัตว์ เออก็คือของโคนั้นก็ในส่วนของอาสาเองก็สามารถแก้ปัญหาได้เบื้องต้นนะครับ ถ้าหากว่ามีปัญหาหนักกว่านั้นก็คงประสานเจ้าหน้าที่ของปศุสัตว์โดยตรง
<laughs>
เมื่อพระอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้า คงถึงเวลาที่ดิฉันจะต้องกลับไปเขาพญาบังซาโฮมสเตย์เพื่อพักผ่อนและทบทวนความรู้ที่ได้รับมาในวันนี้ และดิฉันรู้ว่ามีใครคนหนึ่งที่คอยห่วงใยประชาชนคนไทยมาโดยตลอด นั่นคือในหลวงของพวกเราคนไทยทุกคน
ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา